สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมพ้อกันครับผมกับช่องปอปานชาแนลครับผมมากินข้าวนำกันเด้อครับหลังจากที่บ่ได้คิดคลิปหลายวันครับผมค่ายากอยู่พี่น้องก็คิดฮอดพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าแหละครับมากินข้าวนำกันนะครับผมมื้อนี้กินก้อยขมๆแซ่บๆนัวๆครับผมกับผักครับผมสุมาชวนพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกินข้าวนำกันครับมากินนำกันเด้อครับเด้อ อันดับแรกนะครับผมก็เปิดนะครับผมนี่ครับ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ <laughs> มากินข้าวนำกันครับผม กินกับก้อยแซ่บๆครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ ข้าวเหนียวครับผม อืมก้อยขมๆครับผมแซ่บๆพี่น้อง อืม น้อง ผมแปรตายบ่เอาเรื่องครับผมตำรวจบ่จับ ลูกโดดครับกระเทียม อืมแซ่บพี่น้อง ไม่กินนำกันครับ มาชวนพี่น้องเบ้านัวหัวม่วนครับผม มาทักทายกันมากินข้าวนำกันครับ แซ่บหลายพี่น้อง ก้อยขมๆเนาะ นี่ครับก้อยขมๆ อืม ลูกโดดพี่น้อง แซ่บหลายมากินนำกันครับ แซ่บหลายพี่น้อง ครับ อืม ดูครับ แซ่บหลายพี่น้องมากินนำกันครับ ได้ยังกินข้าวครับมากินนำกันเด้อพี่น้อง บ้านมือเจ้าเอิญยังครับเนี่ย บ้านผมเอิญผักแพรวมั้งครับผมกินกับก้อยกับลาบแซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันครับ แซ่บหลายอยากกินข้าวครับ นี่ หากินดูแซ่บๆ เดี๋ยว เจียมเนาะ ได้ยังกินข้าวครับมากินนำกันเด้อกับก้อยขมๆแซ่บๆพี่น้อง อืม อืมแกงครับ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง อืม ลูกโดด โดดมาก แซ่บกินนำกันพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องก็เลยมากินชวนพี่น้องกินข้าวกับก้อย ก้อยแซ่บๆขมๆครับ ก้อยแซ่บๆขมๆก้อยแซ่บๆขมๆ อืมอืม กระเทียม ทำบุกครับ แซ่บหลายพี่น้องมันกินกันนะครับ อืม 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 แซ่บน้อง แซ่บหลาย กินนำกันเด้อบ่พ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง ก้อยของผม อืม ลูกโดด ลูกโดด อืม แซ่บหลายพี่น้องกินข้าวนำกันครับ นะพี่น้องชวนพี่น้องกินข้าวครับบ่มีหยังหลายหรอกครับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับผม คิดฮอดหลายหลายครับพี่น้องพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ปอปานชาแนลคิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาชวนพี่น้องกินข้าวเว้านัวหัวม่วนครับผม คิดฮอดกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปนะครับผม กินข้าวต่อพี่น้อง